กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อรอดตายพี่น้องเอ้ยเผื่อว่าฮอดงานบุญบั้งไฟน้องต้าน พาออกข้างแลนเข้าข้าง พาออกข้างทางพี่น้องเอ้ย ขี่รถเกี่ยวอยู่แถวข้างทางเข้าใหม่โอ้ยแต่มันสาด อันนี้คือบุญบั้งไฟอยู่บ้านนาโดนเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้ฮักก็มาฮอดเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาบ้านอันนี้พี่น้อง น้องขอดพามาก็สิฮู้ใครเป็นมาก็น้องต้านน่ะลงทีมนะเฮ้ย บ่เคยมาจักเถื่ออันนี้เป็นครั้งแรกครั้งแรกในชีวิต ที่ได้มาบ้านอันนี้ อันมาทางบ้านม่วงไข่บ้าน ทางลงบ้านด่านพี่น้อง กะไกลเติบพอสมควรเนาะขี่รถกะครึ่งชั่วโมงพี่น้อง นั่งรถครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ในวัดบ่เขาอยู่
เขาจูทั้งนั้นลองไปเบิ่งก่อนปะ เฮ้ยขี่รถเกี่ยวนะขอดมาพี่
ในวัดนะ
ขี่รถเกี่ยวแล้วก็จังเขาในวัดเลย มาก็น้องขอดแล้วก็น้องตา พี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้ว <laughs> บังไฟบังไฟ ตอนนี้ก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง บักตึกมึงจอดดีๆแน่ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มามาฮอดก็เกือบเกือบหาโมงไปเลย <laughs> ใช้เวลาโดนเติบ
ถ้าได้ยินแหละเสียงตอบมาไม่เด้อ
อันนี้คืองานบุญบั้งไฟเป็นงานแรกเลยพี่น้องที่เฮาได้มามากับมาหลามาสวยพี่น้องเอ้ย มาจนว่าเขาเจ้าสิยาจูดเลยพี่น้อง มาจนเขาเจ้าสิยาจูดเลย เพราะว่ามาไกลเติบเนาะ มิดซ้อยม้อยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิจูดต่อบ่หรือจังใด น้องพี่น้องกำลังสิจูดอีกแล้วบ้างหนึง กำลังขึ้นห่างตอนนี้ ใส่น้องขี้ต้มเขาเจ้าบ่ได้ลงขี้ต้มดอกเนาะ
กูน่าหนึ่ง
เอามีอีกบ่
หน้ารถ
โอ้น้องขี้ต้มก็มี บังไฟ มีบ่เคยบังไฟล้านไฟไฟแสนคือบ้านน้องบัวนะเฮ้ย
นี่เนาะ
บ่มีดอกเนาะ บังไฟกำลังจูดพี่น้องตอนนี้ ห่างใหญ่
น้องบัวกับบุญได้มั้ง บุญเราเอง
แม่นแม่นบุญพเวท
ที่มีสิบคน
ทางนี้คืออยู่หลังวัดบ้านนาโดนเด้อพี่น้องเด้อ หลังวัดบ้านนาโดน
หางคาแตก
บังน้อยเฮ็ดเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย ง่ายง่องเลย เพื่อมาฮอดบาดเสียวแห้งพี่น้องเอ้ย มากับน้องตาลป้า ทุ ขนาดเลย ตอนนี้กำลังพี่น้อง กำลังสิจูดพี่น้องเอ้ย
เตรียมโต้บัด ลงลงลง มันลง
เขาเจ้าต้องบ่ยานอะไรวะ กำลังที่ ลิฟเมก
ใช่สามี
ว้ายควันพี่น้องควันจนบ่เห็นทีบเลยพี่น้องเอ้ย ป้าตกใจแห้งเลย บ่ได้เบิ่งบังไฟแต่ดนเลย งานบุญบั้งไฟ มีวงดนตรี มีกองร้อนยามอีกเนาะ
อยู่ข้างไหนวะ
ข้างทางนี้บ่
เออประมาณนั้นพอมันเห็นห่าง
อืม บางที่สองขึ้นอีกแล้วพี่น้อง
ถ่ายถ่ายลงช่อง YouTube บ่
บางที่สองกำลังขึ้น
วันน้ำผูกได้เนี่ย
ฮะ
วันน้ำผูกได้เนี่ย แล่นเติบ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 ใส่แว่น
อืม อืม
ดีแล้วดีโทร
โอ้โหนะ
อู้สุดยอดเลย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นอีกแล้ว
ไปกราบอะไรนะ มันค่ำแล้ว ช่วยมาค่ำเอง
ว้าวโธ่ ยั่วยั่วพี่น้องยั่วยั่วสวดสวดพี่น้อง เพื่อหอดจนว่าเสื้อผ้าก็จนแดงเบิดโพดโพอะไร เฮ้ยทั้งหลังจะว่าแดงเบิดบ่จัก โพดอะไรเผื่อมาหอด กระเดียกกระดอดินแดงพี่น้องเลย ปาดผู้สาวน้อยพี่น้อง มีแต่ผู้สาวน้อยเอาปอกแอกแปกเลย สำน้องกิ๊กกี้ก็มี <laughs>
เขาเห็นว่าเราเห็นหายเขาต่างหากเขาจะ
คนก็เริ่มทยอยเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าค่ำแล้วเฮามาค่ำพี่น้อง เพื่อเฮามาฮอดก็เกือบบ่แม่นครึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงกว่ากว่าปลายไปแล้วเนาะ สามสี่สิบนาทีพี่น้องเอ้ย
แล้วข้างล่างแล้วเลย
พูนทางหน้าย่องใส่ว่าสั่นเลย เวลาสิจูดก็หลายขั้นตอนอะไรวะ เอาน้ำลูบผักแหน่ได้เฮ้ย น้ำเขียวพุ่นน่ะ
เป็นชั้นไล่วะ
เออ ล้างคักแน่ ใบไม้หุบใส่อีก โหทางนั้นเต้นกันสนั่น
ชั้นไล่เขียว
ส่วนมากมีแต่เด็กน้อยเนาะ
นี่เติมน้ำมันหน่อยเดียว
พ่อแม่พี่น้อง
หมุนผัก
บางสุดท้าย ว้าวตอนนี้กำลังพี่น้อง เบิดแล้วพี่น้องบางสุดท้ายไปเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยคนกำลังกระเจิงกระจายเลยตอนนี้เนาะ ว่ายมาแต่ทางใดอีกอะนะ กำลังจูดเลยพี่น้องเอ้ย
ยังเนี่ย
เข้ามาในวัดแล้วพี่น้อง มีวงดนตรีอีก โอ้วงลำเรื่องเนาะ หมอลำเรื่องพี่น้องเอ้ยประเทศลาวมักเบิ่งลำเรื่องเนาะผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าผู้หนุ่มมาเสียอาหารเนาะพี่น้องเนาะ มาเที่ยวงานวัดพี่น้องเอ้ย งานวัดอยู่บ้านนาโดนเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้น้องขอดกับน้องตาลกำลังสิสัตว์หมกปุ้งพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ โอ้ย
เออ อ่าขอเชิญชวนน้อง
ปลาแปลงมันพี่น้อง สวนมันสวนมัน บ้านนี่เขาจะปลูกใบย่างอีกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเมื่อพี่น้องเลย มาเบิ่งจะสื่อเนาะ แต่สำหรับคลิปนี้น้องนัดกับพ่อจบเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดนะพี่น้องที่ผ่านประกาศและกับพ่อของน้องผ่านหลายๆโอ้ย เอิกเน็ตพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง